ดื้อแมงวันนี่
ย่างปลาดุกจ้ะ วันนี้จะเฮ็ดเป็นลาบปลาดุก ฝนมีพนักงานย่างปลาดุกต่างหากนะจ๊ะ ย่างเหลืองๆจ้ะแล้วก็มาเลาะเอาก้างออก แม่โดยแม่ครัวประยอม
หัวมันออก กระดูกมันออก
ลาบปลาดุกแม่ประยอมห่อนจ้ะ
กลางตกมือ
ก้าง แมงวันก็โอ้โหได้กินป่า ทำการแสดงแล้ววันนี้เลาะก้างออก
เขือ
อืม
เผา
อย่างกระป่าอันนั้น
เขือเผา
มะเขือเผามีหน่วยเดียว
อืม
<laughs> เบิดบ้านนะจ๊ะ อ่าบะเขือคืนจ้ะใส่บะเขือคืนเผาทับลงไป
ใส่ข่าเยอะๆมันจะหอมหอม
ใช่ไหม หั่นนิ้วเจ้าของใส่น้ำสลัด
<laughs> อย่าเอาเล็บลงไปนะ
เอาบ่
มันหยาบ <laughs> จำไม่ได้
<laughs> จักละ สับเสร็จแล้วกับปรุงเมื่อกี้ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็พริกป่น
มักเผ็ดบ่
แล้วแต่ป้ายอมเลยป้ายอมกินเผ็ดไหม
บ่ค่อยปานใด
อืม หนูได้หมดแล้วก็เกลือจ้ะ น้ำปลาร้าพริกเกลือข้าวคั่ว
นี่
แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย
<laughs> อยู่เดียว
อืม แต่ดำแล้วพาหนูเอิญ ปุ๋ยยูเรีย อันนี้ใส่หอมเลย
เออ
สีแสง
สีแสง
โอ้
<laughs> มะนาวใส่หลายเปรี้ยวมันบ่แซ่บ
มะนาว ปะยอมบ่มักเปรี้ยวเลยค่ะ
เปรี้ยวหลายไม่อร่อย
อืม ปะยอมเพิ่นบ่มักเปรี้ยวแต่ว่าเพิ่นมักกินมะม่วงกับ
<laughs> ยำมะม่วงกลับเนี่ยอร่อย
อืม
ใส่หอมมาเลย
ใส่หอม อันนี้สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ คือเสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายอยู่เด้อห่างหลายขั้นตอนเนาะ ถึงอ่ะ ข่าถึงย่างปลาถึงมะเขือคืน
อืม ข่าใส่ก่อนแล้ว
อืม ข่าสับใส่กับปลาดุก เสียดายมะเขือคืนมีแค่ลูกเดียวจะมันต้องใส่ประมาณสองสามลูกเนาะ
แล้วแล้ว
เสร็จแล้วค่ะลาบปลาดุกสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาได้จ้ากินลาบปลาดุกฝนกับปลายอมพากินลาบปลาดุกจ้าฝีมือปลายอมเฮ็ดนะจ้าแล้วก็มีไข่ลวกจ้าฝนว่าสิเฮ็ดเป็นไข่อย่างมะตุ่มแต่ว่ามันหังบ่เป็นนะจ๊ะฝนกะเวลาบ่ถูก ลืมลืมเวลาแล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะ
เนี่ยไม่ขาวเหนียว
คนละกล่องกับพี่สาว ย่านบ่อิ่ม <laughs> มาเลยปลายอมลุย
ไปเลย
มาได้จ้ากินข้าวน้ำฝน ลาบปลาดุกจ้าเปิดกล่องเดียวก็ได้ไหม
โอเค
ฝนจะกินกล่องน้ำปลายอม
ไปกินกองน้ำเย็น
อยากกินกล่องน้ำยอม <laughs> มาจ้าแม่พ่อจะกินลาบปลาดุกจะกินข้าวกับลาบปลาดุกมาเด้อจ้าพี่ป้านาอามาเด้อจ้าลูกๆหลานๆเพื่อนๆฝนปั้นเขามาเลยหนึ่งปั้นใหญ่ ผักฝนมีหลายอย่างจ้ะโอ้ผักอีซึก เหมือนเดิมมาจากเก็บมาจากหน้าบ้าน อืม ม่วนผักกันฝนชอบ อืม ผักหวานหวาน อืม
ลองดู ผักแซ่บ เนี่ยผักแซ่บ
อืม เข้ากันแล้วจะลาบปลาดุกกับผักอีซึก ผักอีทึก
อืม
อีซึก
อืมพิเศษอะไร
อีซึก เออมาถึงจักอย่าง อืม สะระแหน่เอ้ยอย่างค่ะโหระพา อืม ใบบัวบกจ้ะ เรายอมยืมมาไก่ยืมน้ำ
อืม ลองเบิ่งสิค่ะ
แตงกวา
เทคในมันนี่เนาะ
อืม ขออนุญาตแล้วจ้ะ กินไปแล้วแมงวันไป มันเป็นสไตล์อะ <laughs> สไตล์กินนอกบ้าน อือหือ แซ่บจ้ะลวกพอดีเลยรอบที่แล้วฝนลวกมัน มันสุกเกินนะมันเละเกิน รอบนี้สุกกำลังดี หวาน รอบที่แล้วฝนลวกจนจืด อย่างไปยอม
ผักข่า
จอกค่ะ
ดอก หอม
ที่ฝนกินเผ็ดๆนั่นบ่
เออเออ
อืม
มันกับลาบปลาดุก
ถ้าบักตูมจ้ะ บักตูมมันก็จะ ลืมซื้อ เพิ่นจำได้แต่ว่ายอดบักตูม
มันเป็นยอดมะกอก
อืม
โอ้แต่มะกอก
รสชาติมันคล้ายยอดบักตูมนะ
อืม
หนูว่ากินมันคล้ายๆกัน
อันนี้เปรี้ยวนะ
อืม
โอ้
ลองมึง
ลอง มันน้ำมา
อืม อืมเข้ากัน อืม อร่อย พี่เพิ่นทักว่า ฝนกินอะไรก็อร่อยอ่ะอะไรนะ คันซิมแล้วบ่แซ่บสิบ่มาให้หมู่เบิ่งเลยจ้ะ <laughs> มันสิกินบ่แซ่บ ผักแพรว ดอกคา รับที่รับฟันกิน คำแรกไม่เผ็ดว่าซั่นยำไปยำมาเผ็ด
หอม หอม
อืม หอมดีจ้ะ
ควันออกตา
หอมที่ปาก ถึงลูกตา มันคือมิติใหม่แห่งการกินนะ เรายอมกินแตงกวาแซ่บ มักบักตุ่มฝาดฝาดมันมันหอมหอม อืม มันในซิมไข่
แซ่บลาบปลาอยู่
อืม ไข่ไข่ลวก อืม อืมผักกระถิน ลาบปลาดุกอุ้ยปลายอมผักมาเป็นคันรถเลยจ้ะ มะม่วง
หอมนั่นแหละ
อันนี้มันเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ มันหมกม่วงเฮิม งัวกินหญ้าปะยอม
หัวหน่อย หัวหน่อยกินเนี่ย
น้อยใครจ้ะ <laughs> มันเห่าแล้ว
หัวเฒ่า
พอเถอะ เป็นยังจังหวะงัวเลย
อืม
หนูเกิดปีงัว ผักกาดเห็นจ้ะ วาซาบิอีสาน อืม
มาแล้ว เพราะว่ามาแล้ว
ตั้งแต่เด็กน้อยไป ตั้งแต่เด็กน้อยไปนี่เงียบเหงามากเลยจ้ะ
นี่ประมาณเรียนเล่นได้เต็
อืมบ่มีเด็กน้อยให้ด่า
<laughs>
ปกติที่จมให้ลูกหลานจ้ะ แกล้งกันนะเนาะไห้งัก อืม แมงวันกันเลย เพิ่นจกเข้ารอบหลายรอบแล้วนะ ช่วงหนาบักม่วงสุกนะป้ายอม
อืม
ช่วงหนาบักม่วงสุก
เนี่ย
แมงวัน
อืมแมงวันหลาย
ช่วงหนาบักม่วงสุกแมงวันสิแบบนัวๆเลยจ้ะ มันฝูงผึ้ง บินรอเรียนเนี่ย หาบินล้อเลียนกันวนไปวนมาอยู่
โอ้สุดยอด
อืม มะเขือจ้ะ
มะเขือ
สังเกตได้จ้ะ ลาบของหนูบวกทั้งพี่ของประยอมยังบแหวงเลย
พอไปคุยพุ่น
มันบ่ อืม เห็นบอกคนบอกแล้วลาบของคนแหวงของประยอมบแหวง
เอากินฟังนี่
อืม อร่อย ไปไปเลยนะ ภูเขา ใบบัวบก เดี๋ยวฝนขอคำสุดท้ายแซ่บๆจ้ะ ฝนสิหนีละ ไปหาแลนเลนกัน
มาแล่นเล่นจังได
หาแลนเลนน้ำน้ำหมู อืม นี่ก็ลองบังตาแต่ <laughs> เดี๋ยวฝนไปแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ้ะขอบคุณที่กดติดตามให้จ้ะขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะจ้ะแล้วฝนมาใหม่เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้าลิ้นรัว <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ อืม กินบักม่วงแซ่บจ้ะ มันแตงกวา อืม อืม ไปอีหลีแล้วจ้ะ นึงปะยำ
นะ
ปะยำสดถ้วยไข่
ขวดไว้ไงเบิ่ง
<laughs> ปะยำขวดถ้วยไข่มาแล้วจ้ะ